เบนาวิเดซยังไม่หมดหวังที่จะขึ้นชกฟาดปากกับคาเนโล โดยล่าสุดนั้นเดวิด เบนาวิเดซแชมป์เฉพาะกาลของ WBC ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อ ว่าทำไมคาเนโล อัลวาเรซไม่คิดที่จะชกกับเขา ซึ่งทางเบนาวิเดซเขาได้กล่าวว่า ผมพูดตรงๆนะ ผมไม่รู้จริงๆ ผมคิดอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาคาเนโลถึงไม่ชกกับผม ทำไมการชกของพวกเราถึงยังไม่เกิดขึ้น ผมรู้สึกว่าคาเนโลจะไม่สามารถเอาชนะผมได้ ผมรู้สึกจริงๆว่าเขารู้ว่าไม่สามารถเอาชนะผมได้ เบนาวิเดซกล่าวย้ำกับทาง boxingscene ในขณะที่คาเนโลไม่มีท่าทีว่าจะขึ้นชกเผชิญหน้ากับทางเดวิด เบนาวิเดซจึงเป็นสาเหตุให้ทางเบนาวิเดซย้ายขึ้นไปชกที่รุ่นไลท์เฮฟวีเวทซึ่งเขาได้เอาชนะอเล็กซานเดอร์กอสติกใน 12 ยกเมื่อเดือนมิถุนายน และสามารถคว้าแชมป์เฉพาะกาลของ WBC ในรุ่น 175 ปอนด์ได้สำเร็จ และในวันที่ 1 กุมภาพันธ์เดวิด เบนาวิเดซเขาก็มีกำหนดการชกกับทางเดวิดโมเรลในไฟต์ชี้ชะตาในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทที่ทีโมบายอารีนาในลาสเวกัส โดยทางเบนาวิเดซเขายังไม่หมดหวังที่จะขึ้นชกกับคาเนโล ซึ่งเขาได้กล่าวว่า ผมทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าผมเต็มใจที่จะขึ้นชกกับนักชกคนนี้คาเนโล แต่หากว่ามันไม่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะคาเนโลเอง บางทีเขาอาจจะต้องการเงิน 200 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อชกกับผม ผมก็ไม่รู้ แต่ที่เหลือผมไม่คิดว่านั่นคือจุดประสงค์เดียว ที่เขาจะไม่เต็มใจจะชกกับผม ผมมั่นใจในตัวเอง 100% เมื่อใดก็ตามที่การชกกับคาเนโลเกิดขึ้น ผมพร้อมที่จะเข้าไป และเอาชนะการชกในครั้งนั้นให้ได้ เดวิด เบนาบิเดส เขายังไม่หมดหวังที่จะขึ้นชกกับทางซาอูล คาเนโล อัลวาเรสนั่นเอง